นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าข้างหน้าก็จะเป็นสนามฟุตบอลเนาะ ทุกหมู่บ้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะ โรงเรียนโบสถ์สนามฟุตบอล สุสานจ้ะ นี่ค่ะ สนามฟุตบอลเนาะ ให้เด็กน้อยเขามาเล่นกันจ้ะ แต่ดีนะคะ คนออกมาเดินเนาะปั่นจักรยานเล่นนะคะเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า Bonjour นะคะเขาเดินออกกำลังกายจ้ะ ข้างหน้าก็จะเป็นจูงหมามาเล่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ชนบทดีเนาะ เหมือนบ้านนอกเราเลยจ้ะ ตอนนี้ 16 องศาค่ะเพื่อนๆจ๋า ถือว่าเย็นค่ะ เดี๋ยวหน้าร้อนก็จะเห็นความเขียวของ ข้าวโพดนะจ๊ะเบเท้า หลายอย่างค่ะถั่วเหลือง มันฝรั่งบ้างเงี้ยค่ะ Bonjour เนี่ยค่ะ สนุกไหมลูกโนเอหนุกไหม ฮะ สนุกไหมครับ ขวามือเขาหว่านเข่าบาเล่แล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า
Mama, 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 Mama.
มามัม อาต่ออาต่อ ไม่ค่ะเขาตัดไว้อะไม้ใหญ่ๆนี่เป็นของหลวงค่ะเพื่อนๆจ๋า หลวงเขาเอาไปใช้งานเองจ้ะ แต่ว่าต้นพอกระเทินนะจ๊ะเขาก็จะขายให้ ชาวบ้านนะคะไปตัดทำฟืนทำความร้อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ตอนมาจักรยาน <laughs> ตอนกลับรถไถจ้ะ ลูกทุ่งดีป่ะจ๊ะ <laughs> นี่แหละจ้ะเมียฝรั่งชนบทเนาะ ถ่ายทอดให้เห็นนะจ๊ะ อาจจะไม่หรูหรานะคะเพื่อนๆจ๋าก็จะเป็นชีวิตประมาณนี้เนาะ ขึ้นรถไถแบบนี้นะจ๊ะนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยนะจ๊ะ ขึ้นเกวียนเนาะพ่อพาขึ้นเกวียนจ้ะ หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยขึ้นอีกเลย จนมาอยู่ฝรั่งเศสนี่แหละจ้ะ <laughs> ได้ขึ้นรถไถ บางทีก็ ขับรถไถไปให้สามีในไร่นะจ๊ะ ขับบ่เก่งหรอกจ้ะแต่ว่าก็ไปลากเกียร์ไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า บางทีมันต้องใช้รถไถ2 คันอะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็ต้องขับไปให้เขานะจ๊ะ ผู้ไทยดูฝั่งโน้นจ้ะแสงตะวันยามพลบค่ำเนาะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูค่ะภูเขาค่ะ ขับรถประมาณ15 นาทีก็ถึงตีนเขาแล้วจ้ะบ่ไกลเท่าไรจ้ะ บนเขาก็จะมีปราสาทค่ะ จะมีปราสาทเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวจ้ะ เดี๋ยวว่างๆผมจะพาขึ้นไปเนาะ แล้วก็ไปดูไร่องุ่นค่ะ ที่อยู่บนภูเขาเนาะเต็มไปด้วยองุ่นไร่องุ่นเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า นั่นคือหมู่บ้านจ้ะ ก็จะสั่นๆหน่อยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่านะคะ โอ๊ย แมลงจ้ะแมลงเยอะตอนค่ำแมลงเยอะค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวอีกประมาณ2-3 อาทิตย์ก็ได้ไปเก็บเห็ด เห็ดภาษาไทยแปลว่าเห็ดหูหมูนะจ๊ะไม่ได้หูหนูนะจ๊ะหูหมูจ้ะ เป็นที่ที่ ปูกับสามีมาเก็บประจำนะจ๊ะที่ตรงนี้เนาะเขาจะขึ้นที่ตรงนี้ค่ะประจำค่ะ แต่ว่า2 ปีที่ผ่านมาปูท้องเนาะปูไม่ได้ออกมาเก็บ อ๋อ ปูไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ทุกที่ผ่านมาทุกปีก็คือไปเก็บกันนะจ๊ะที่เดิมเนี่ยแหละจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเขาไปเก็บเนาะแล้วแถวนี้ก็จะมีถึงช่วงเวลาก็จะมีเห็ดโมรีนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาไปเก็บเห็ดโมรีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แล้วถ้ามีเพื่อนเขาไปเนี่ยค่ะปูจะเข้าไปเก็บให้เพื่อนดูเนาะบางครั้งก็บ่กล้าเข้าป่าคนเดียวค่ะก็กลัวอันตรายเหมือนกันค่ะเพื่อนๆจ๋า